บทสาธยายธรรม เรื่อง มหาจัตตารีสกสูตร ตอนที่สอง เมื่อองค์มรรค คือสายธารสู่ความหลุดพ้น เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องนำทางสู่ความสงบอันประเสริฐทุกท่าน จากการสาธยายธรรมในครั้งที่แล้ว เราได้รับฟังเรื่องราวที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงปฏิวัติความเข้าใจในเรื่องสัมมาสมาธิ และได้ทรงชี้ให้เห็นว่า สัมมาทิฏฐินั้นเป็นประธานแห่งองค์มรรคทั้งปวง คอยกำกับดูแลให้องค์มรรคอื่นๆดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ในวาระนี้ เรื่องราวได้ดำเนินมาถึงบทสรุปอันงดงาม เมื่อพระบรมศาสดาจะทรงแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันเป็นดังสายน้ำที่ไหลต่อเนื่องกันขององค์มรรค ที่จะนำพาผู้ปฏิบัติให้เดินทางจากความเป็นพุทธชนไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ได้อย่างสมบูรณ์ ในวันนี้ อาตมภาพจะขอนำเนื้อหาในส่วนที่เป็นบทสรุปอันทรงพลังของมหาจัตตารีสกสูตรนี้ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เมื่อทรงอธิบายถึงบทบาทของสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ และสัมมาสติที่ทำงานร่วมกันในแต่ละองค์มรรคแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงให้เห็นถึงสายธารแห่งการเกิดขึ้นของธรรมะที่ส่งผลต่อกันเป็นทอดๆอย่างน่าอัศจรรย์ใจ พระองค์ตรัสว่า เมื่อบุคคลมีสัมมาทิฏฐิแล้ว สัมมาสังกัปปะย่อมพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาสังกัปปะแล้ว สัมมาวาจาย่อมพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาวาจาแล้ว สัมมากัมมันตะย่อมพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมากัมมันตะแล้ว สัมมาอาชีวะย่อมพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาอาชีวะแล้ว สัมมาวายามะย่อมพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาวายามะแล้ว สัมมาสติย่อมพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาสติแล้ว สัมมาสมาธิย่อมพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาสมาธิแล้ว สัมมาญาณะหรือความรู้ชอบย่อมพอเหมาะได้ และเมื่อมีสัมมาญาณะแล้ว สัมมาวิมุตติหรือความหลุดพ้นชอบย่อมพอเหมาะได้ โดยประการฉนี้เอง พระเสกขะผู้ประกอบด้วยองค์แปดจึงกลายเป็นพระอรหันต์ผู้ประกอบด้วยองค์สิบโดยสมบูรณ์ จากนั้น พระองค์ได้ทรงสรุปถึงผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ของการมีสัมมาทิฏฐิเป็นประธานว่า ผู้มีสัมมาทิฏฐิย่อมสลัดมิจฉาทิฏฐิได้ และอกุศลธรรมทั้งปวงที่เกิดจากมิจฉาทิฏฐินั้นก็ย่อมถูกสลัดออกไปเช่นกัน ในขณะที่กุศลธรรมทั้งหลายก็ย่อมเจริญขึ้น ซึ่งหลักการเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นกับองค์มรรคทุกข้อที่เหลืออยู่ เมื่อบุคคลมีสัมมาสังกัปปะ เขาก็ย่อมสลัดมิจฉาสังกัปปะได้ เมื่อมีสัมมาวาจา เขาก็ย่อมสลัดมิจฉาวาจาได้ ไล่เรียงไปจนถึงที่สุดคือ เมื่อมีสัมมาวิมุตติ เขาก็ย่อมสลัดมิจฉาวิมุตติได้โดยสิ้นเชิง พระองค์ทรงสรุปว่าด้วยประการฉนี้เองจึงเป็นธรรมฝ่ายกุศล ยี่สิบ ประการ และฝ่ายอกุศล ยี่สิบ ประการ รวมกันเป็นธรรมบรรยายมหาจัตตารีสกะ หรือพระสูตรว่าด้วยธรรมะ สี่สิบ ประการอันยิ่งใหญ่นี้ ซึ่งพระองค์ยืนยันว่าเป็นพระธรรมเทศนาที่สมบูรณ์พร้อมด้วยเหตุผล จนไม่มีใครในโลกจะสามารถคัดค้านได้เลย และในท้ายที่สุด พระองค์ได้ทรงแสดงถึงความไร้เหตุผลของผู้ที่มาติเตียนพระธรรมเทศนานี้ว่า หากใครติเตียนสัมมาทิฏฐิ เขาก็เท่ากับต้องไปบูชาสรรเสริญผู้มีทิฏฐิผิด หากใครติเตียนสัมมาสังกัปปะ เขาก็เท่ากับต้องไปบูชาสรรเสริญผู้มีสังกัปปะผิด ไล่เรียงไปจนถึงครบทั้งสิบประการ ซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับหลักเหตุผลโดยสิ้นเชิง และทรงยืนยันว่า แม้แต่พวกเดียรถีผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างสุดโต่งก็ยังไม่กล้าที่จะติเตียนพระธรรมเทศนานี้เลย เพราะกลัวจะถูกนินทาและถูกก่อความเดือดร้อนนั่นเอง สายธารแห่งองค์มรรคนี้อาจเปรียบเสมือนกระบวนการผลิตรถยนต์ในโรงงานที่ทันสมัย การมีสัมมาทิฏฐิก็เหมือนกับมีพิมพ์เขียวที่ถูกต้องและสมบูรณ์ เมื่อพิมพ์เขียวถูกต้องแล้ว การวางแผนก็เหมือนกับการผลิตรถยนต์จะถูกต้อง การสื่อสารก็เหมือนกับสัมมาวาจา ในทีมทุกคนก็จะชัดเจน การประกอบชิ้นส่วนก็เหมือนกับสัมมากัมมันตะก็จะเป็นไปอย่างราบรื่น ทุกขั้นตอนจะส่งผลต่อกันเป็นทอดๆ จนในที่สุดก็ได้ผลลัพธ์คือรถยนต์ที่สมบูรณ์พร้อมออกมาจากสายการผลิต ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเห็นภาพรวมของหนทางแห่งการปฏิบัติที่สมบูรณ์พร้อม ขอให้เราจงได้ปฏิบัติธรรมแบบแยกส่วน แต่จงเข้าใจว่าทุกองค์ประกอบนั้นเชื่อมโยงและส่งเสริมซึ่งกันและกัน ขอเพียงเราตั้งมั่นอยู่ในสัมมาทิฏฐิ อันเป็นจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องแล้ว สายธารแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ก็จะค่อยๆไหลบ่าเข้ามาในชีวิตของเรา ชำระล้างอกุศลธรรมทั้งปวงให้หมดสิ้นไป และนำพาเราไปสู่มหาสมุทรคือพระนิพพานอันเกษมสารติได้อย่างแน่นอน เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้